One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ พบกับสุขใจสไตล์บ้านส้มอีกครั้งนะคะ วิถีชีวิตพอเพียง สาระข่าวสารดีๆ เมนูอาหารง่ายๆ เคล็ดไม่ลับกับสุขใจสไตล์บ้านส้มค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนเราชนะสำหรับผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนกันนะครับ อาจจะมีหลาย ๆ ท่านกำลังงงอยู่ว่าจะลงทะเบียนอย่างไร ในเมื่อเราไม่มีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟน วันนี้เราไปดูขั้นตอนการลงทะเบียนกันเลยครับ โดยเราสามารถลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือว่าจุดบริการเคลื่อนที่รถรับลงทะเบียนนะครับ โดยจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม โดยจะมีสิ่งที่เราต้องเตรียมไปลงทะเบียนนะครับ หนึ่ง บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด สำหรับใครที่ยังเป็นบัตรประชาชนแบบเก่าอยู่ ให้ไปเปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดก่อนนะครับ สอง เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ ให้เรานำบัตรประชาชนของเราไปติดต่อธนาคารกรุงไทย โดยให้เจ้าหน้าที่ธนาคารนำข้อมูลในบัตรประชาชนไปลงทะเบียนให้เราครับ โดยเจ้าหน้าที่ธนาคารจะกรอกชื่อนามสกุล เลขที่บัตรประชาชน และข้อมูลการติดต่อของเราลงไปในระบบนะครับ ขั้นตอนที่สอง ระบบจะให้มีการยืนยันตัวตนผ่านอุปกรณ์ของธนาคาร โดยทำตาม สี่ ขั้นตอนครับ หนึ่ง เสียบบัตรประชาชนเข้าไปครับ สอง กำหนดรหัส หก หลัก เพื่อจะเอาไว้ใช้ในการใช้จ่ายซื้อของครับ สาม ถ่ายรูปใบหน้ายืนยัน สี่ ถ่ายรูปบัตรประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีการตรวจสอบสิทธิ์ เช่นเดียวกับโครงการอื่นๆทั่วไปนะครับ เมื่อผลตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้ว ประชาชนจะได้รับวงเงินเข้าบัตรเป็นรายสัปดาห์ของทุกวันศุกร์ครับ สัปดาห์แรกจะเริ่มโอนเงินวันที่ ห้า มีนาคมนี้นะครับ แต่จะเป็นยอดการตกเบิกของเดือนกุมภาพันธ์รวมมา สี่พัน บาท และสัปดาห์ต่อไปจะโอนให้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท จนครบ เจ็ดพัน ครับ สำหรับขั้นตอนการใช้จ่ายก็จะเหมือนกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วไปเลยครับ โดยกรณีไปใช้จ่ายในร้านค้าถุงเงินนั้น ให้นำบัตรประชาชนไปแสดงต่อร้านค้าด้วยนะครับ ร้านค้าก็จะสแกนบัตรประชาชนของเรายืนยันการชำระเงินด้วยรหัส หก หลัก ที่เราได้ลงทะเบียนไว้ตอนแรกนะครับ เพื่อนๆต้องจำรหัสที่เราลงทะเบียนไว้ด้วยนะครับ ส่วนการใช้จ่ายในร้านค้าที่มีเครื่อง อี ซี ดี นั้น ร้านค้าจะเลือกเมนูเราชนะ และตรวจสอบวงเงินก็สามารถใช้จ่ายได้แล้วครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเพื่อนๆก็สามารถลงทะเบียนเราชนะสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกันได้แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รับรองว่าจะมีคลิปดีๆ เมนูอาหารง่ายๆ มาแนะนำกันอีกแน่นอนครับ